สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ วันจันทร์นะคะ ทุกท่านเช้าวันจันทร์ค่ะน้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้ค่ะ มารับชมมีดเล่มนี้นะคะ ทุกท่านนะคะ มีดเล่มนี้ด้ามรวมฝักสิบสามนิ้วนะคะเฉพาะใบมีดก็เจ็ดนิ้วนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ รัดด้วยอลูมิเนียมนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะด้ามเป็นด้ามแกะสลักนะคะทุกท่านไม้ชิงชันเนาะนะคะเขาจะออกดำๆแบบนี้นะคะทุกท่านนี่ค่ะ เป็นแกะสลักเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านนี่ค่ะ รอยแกะสลักเป็นด้ามด้ามไม้ฝักไม้นะคะแกะสลักทั้งสองด้านสองข้างเลยนะคะ เป็น หลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านนี่ค่ะฝั่งทางฝักนี้ก็จะเป็นแกะสลักหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านนี่ค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านนะคะรอยจานไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เฉพาะใบมีดก็เจ็ดนิ้วนะคะทุกท่านเฉพาะใบมีดเจ็ดนิ้วเนาะนะคะ เป็น มีด โพยุบต้นๆนะคะทุกท่านนี่ค่ะเขาจะเป็นยังไม่มี สมัยก่อนช่างสมัยก่อนเนาะก็จะคิดออกมานะคะทุกท่านยังลวดลายยังไม่สวยมากเท่าไหร่นะคะนะคะ นี่ค่ะโพยุบต้นๆนะคะทุกท่านนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ร่องเลือดแล้วก็เป็นรอยเล็บจิกนะคะทุกท่านเลยค่ะ นะคะเป็นรอยลงพระคาถาอาคมตรงนี้นะคะทุกท่านเลยค่ะรอยลงพระคาถาอาคมเนาะนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะทุกท่านสวยงามมากๆเลย นะคะสำหรับพกพานะคะเดินทางไปไหนมาไหนใกล้ไกลเนาะนะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะทุกท่าน ป้องกันภัยต่างๆนะคะปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยนะคะมนต์ดำนะคะทุกท่านนะคะ หรือว่าจะไปนอนค้างอ้างแรมที่ไหนนะคะทุกท่าน เอามีดไปด้วยแล้วก็อธิษฐานจิตบูชาบอกชื่อบอกนามสกุลนะคะให้ท่านปกปักรักษาเนาะ อันนี้ก็ด้ามรวมฝักสิบห้านิ้วนะคะทุกท่านเฉพาะใบเก้านิ้วนะคะ เป็น ด้ามไม้ฝักไม้ทั้งคู่เลยนะคะทุกท่านนะคะ ฝักไม้ก็จะเป็นแกะสลักนะคะนี่ค่ะเป็นพระราหูเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรัดด้วยทองเหลืองนะคะทุกท่านนี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระราหูนะคะด้ามก็จะเป็น แกะสลักเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านนี่ค่ะ แกะสลักเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่าน ค่ะมารับชมข้างในนะคะนะคะนะคะ นี่ค่ะลายยันตรีเนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะมีดสมัยก่อนก็คือ เขาจะคิดค้นแบบว่าไม่รู้เหล็ก มงคลเนาะเหล็กมงคลชนิดหลายชนิดนะคะที่มาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนี่นะคะทุกท่านนี่ค่ะรอยยันตีนะคะทุกท่านนี่ค่ะ รัดด้วยทองเหลืองนะคะนะคะ สวยงามมากๆเลยศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังท่านใดสนใจทักทายมานะคะนะคะบูชาไปไว้ติดบ้านเนาะติดร้านติดออฟฟิศนะคะทุกท่านนะคะ ป้องกันภัยต่างๆนะคะทุกท่านค่ะ สิ่งไหนไม่ดีก็ท่านปัดเป่าหนีเนาะนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สามนะคะด้ามรวมฝักก็สิบห้านิ้วเช่นกันค่ะสิบห้านิ้วเฉพาะใบก็เก้านิ้วนะคะทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดยุบต้นๆเลยนะคะรอยเก่ารอยแก่รอยแบบ ตรงนี้ก็จะแตกร้าวเป็นธรรมดานะคะเพราะว่าเป็น มีอายุยาวนานแล้วนะคะนะคะ รอยลงพระคาถาอาคมไว้ตรงที่ฝักด้วยนะคะทุกท่านรอยจานไว้นะคะ นะคะ รอยจานไว้นี่ค่ะ รอยรัดเขาชำรุดนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะคือเก่าแก่มากๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่ามากๆเลยเก่าเดิมๆนะคะทุกท่านรัดด้วยทองเหลืองนะคะ หรือว่าแปะตังนะคะทุกท่านนะคะถ้านามพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะนะคะ เป็นด้ามงาแกะสลักนะคะทุกท่านเป็นด้ามเออเป็นขออภัยค่ะเป็นเป็นด้ามไม้เป็นด้ามไม้แกะสลักนะคะ ขออภัยที่ว่าเป็นด้ามงานี่ค่ะเป็นด้ามไม้แกะสลักนะคะทุกท่านสวยงามมากๆเลยนะคะ เจ้าของเขาคิดค้นออกมาแล้วก็ เอาไปให้หลวงพ่อทำพิธีปลุกเสกนะคะท่านสั่งออกมาสามเล่มเนาะนะคะ มาชมใบมีดกันค่ะ นะคะเป็นเป็นโพยุบต้นๆนะคะทุกท่านเป็นโพยุบต้นๆนะคะนี่ค่ะใบมีดก็จะเงาเงาเหลืองๆนะคะทุกท่าน ส่วนผสมมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่ค่ะ จะลงพระคาถาอาคมรอยจานไว้นะคะทุกท่านนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านนี่ค่ะ รอยจานไว้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะนะคะ สำหรับพกพานะคะทุกท่านเป็นมีดแนวควานช้างเนาะเล่มนี้นะคะทุกท่านนะคะสิบห้านิ้วขึ้นไปก็เป็นมีดควานช้างนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ใบมีดก็จะไม่ขึ้นสนิมค่ะสวยสวยงามมากๆเลยนะคะ ใบมีดเก่าๆเนาะนะคะเรามารับชมมีดเล่มนี้อีกนะคะเป็นควานช้างเช่นกันยุบต้นๆนะคะด้ามรวมฝักสิบหกนิ้วเฉพาะใบเก้านิ้วครึ่งนะคะทุกท่านเลยค่ะ ตรงที่กลั่นนี้ชำรุดนะคะทุกท่านค่ะเจ้าของเก่าเขาให้ ช่างอยู่แถวบริเวณวัดนะคะ ทำขึ้นมาใหม่ค่ะทุกท่านนะคะหวายนะคะ นอกนั้นเก่าเดิมๆทุกอย่างเลยนะคะทุกท่านนะคะ ด้ามก็เป็นไม้มงคลฝักและด้ามเป็นไม้มงคลนะคะทุกท่านเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะนะคะ เป็นยุบต้นๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะดูเหล็กนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามารับชมทั้งในกันเนาะนะคะนะคะแห้งแกร่งเลยนะคะทุกท่านค่ะ เป็นลายกระหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่านเป็นลายกระหนกดอกไม้สวยงามมากๆมีดเล่มนี้ผสมเหล็กน้ำพีนะคะ เป็นเงางามเงางามอย่างนี้ค่ะ ทุกท่านเป็นเงาเงาเนาะ จะปะมีส่วนผสมเหล็กหลายอย่างนะคะ ที่เป็นเหล็กมงคลที่มาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นลายกระหนกดอกไม้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เก่าเดิมๆข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะนะคะ สันมีดก็หนามากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ ทุกท่านสวยงามมากๆเห็นชัดไหมคะนะคะ กระหนกดอกไม้ลายกระหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่านนะคะ กระดูกงูร่องเลือดก็สวยงามมากๆนะคะ เป็นมีดควานช้างนะคะ ทุกท่านท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ แอดไลน์น้ำมาก็ได้ค่ะ หรือว่าโทรตรงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ บูชาไปติดบ้านติดรถหรือว่าไปติดออฟฟิศติดบริษัทไว้นะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ให้ท่านปกปักรักษาเนาะป้องกันภัยต่างๆนะคะ ทุกท่านค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอฝากขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ